ในหลวงและพระราชินีค่ะได้พระราชทานขวัญกำลังใจแก่ทหารนะคะ ซึ่งเป็นทหารที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้ค่ะในช่วงเวลา 10 นาฬิกาที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เชิญแจกันดอกไม้และกระเช้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้กับทหารจำนวน 17 นาย ที่ได้รับบาดเจ็บในการปกป้องอธิปไตยของชาติ จากเหตุการณ์ปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจและต่อสู้กับอาการบาดเจ็บ ให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ ด้วยพลังใจที่มั่นคง ซึ่งทหารที่ได้รับแจกันดอกไม้และกระเช้าสิ่งของพระราชทาน ต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ การพระราชทานสิ่งของและความห่วงใยในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงสายพระเนตรอันกว้างไกล และพระเมตตาของพระมหากษัตริย์ไทย ที่ทรงห่วงใยทุกสุขของเหล่าทหาร ผู้เสียสละปกป้องผืนแผ่นดินไทยค่ะ
ชาวไทยเราถือว่าเป็นประเทศที่มีความโชคดีมากเลยนะคะที่เรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะแล้วท่านก็ได้ใส่ใจนะคะในพระสกนิกรของท่านเป็นอย่างดีมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม